สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันแล้วนะคะ ความรักของราศีกันช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยนะคะ แล้วก็คนที่ส่งกำลังใจดีๆกันมานะคะ มาดูนะคะว่า หนึ่งถึงสิบห้า นี้ ชาวราศีกันความรักของคุณกับเขาคนนั้นจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันนะ สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ มีเรื่องราวมีประเด็นกันมาเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ว้าว โอเค ชาวกันคะทำไมเรามองว่าก่อนหน้านี้คุณเอาหัวใจของคุณอะไปผูกติดยึดไว้กับ คนที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่าที่เรามองเห็นเลยนะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแบบนี้นะคะแล้วเนื่องด้วยสัจจากแหละคนคนนั้นน่ะเขาก็ไม่โอเคกับคุณเลยเรามองว่าคนคนนั้นน่ะเขาเป็นฝ่ายทอดทิ้งคุณไปหรือเปล่า เป็นฝ่ายเทคุณหรือเปล่าเป็นฝ่ายทิ้งคุณไปแบบไม่แยแสไม่ใยดีไม่หันกลับมามองแม้แต่เงาเลยอะที่เรามองเห็นณตรงนี้นะคะแต่เนื่องด้วยปัจจุบันอะคุณก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเรื่องราวของคุณกับเขาอะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันเกิดการจบสิ้นกันมาแล้วด้วยนะคะแต่ยังไงเสียเรามองว่าทำไมอารมณ์ของคุณอะมันยังยังมันมันยังคงมีเขาวนเวียนอยู่ในหัวคุณนะคะคุณเอาหัวใจของคุณอะไปมอบให้เขาไปเต็มหมดแล้วอะเต็มแม็กหมดเลยแล้วก่อนหน้านี้ทำไมเรามองว่าระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวแบบว่าคุณเคยมีความสุขกับเขาอยู่ดีๆอะค่ะนะคะ มีความสุขอยู่ด้วยกันดีๆแล้วมันก็เกิดมีประเด็นกันขึ้นมาด้วยอารมณ์ของเขาเองหรือเปล่าด้วยว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหา อะไรกันมาด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เรามองว่าตัวคุณเองอะ เริ่มคิดได้แล้วมั้งว่าโอเคความรักที่ผ่านมาหรือเรื่องราวของ หัวใจของคุณที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยละ คุณอยากจะ อยากจะไม่คิดถึงเขาแล้วนะคะอยากจะมีอนาคตที่ดีแล้วนะคะเนี่ยที่เรามองเห็นแต่ยังไงทั้งนั้นเสียเราก็ยังเห็นว่าคุณน่ะ ยังไม่ไปไหนสักทีนะคะ อารมณ์เดิมๆยังไม่ไปไหนสักที คุณแค่มีความคิดแค่ว่าเมื่อไหร่ฉันจะหลุดพ้นสถานการณ์ไอ้ ช้ำเลือดช้ำหนองประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะที่เรามองเห็นน่ะเพราะเขาเป็นฝ่ายเทคุณไปนี่นะคะ คุณอยากหนีไปไกลๆอ่ะคุณอยากพักผ่อนจิตใจ คุณอยากเดินทางท่องเที่ยวเพื่อให้ลืมเขาที่เรามองเห็นมากๆคือคุณอยากเดินทางแน่ๆท่องเที่ยวแน่ๆเพื่อให้ลืมคนคนนั้นของคุณนะคะ ไม่เอาคนคนนั้น มาไว้ในหัวคุณเท่านั้นเองที่เรามองเห็นอารมณ์ของคุณช่วงปัจจุบันนี้เลยอะนะมันรู้สึกว่าเป็นความรักที่ เรามองว่าตัวคุณรู้สึกเหนื่อย แล้วมันไม่มีทางออก อะไรดีไปกว่าที่ว่าคุณอยากเที่ยวพักผ่อนจิตใจ หรือฟื้นหรือฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวคุณเองนะคะของชาวราศีกันนะที่เรามองเห็นตรงนี้เลยเดี๋ยวมาดูซิว่าฝั่งเขาคนนั้นช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ ฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกันนะคะ ช่วงนี้ของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยมาดูกันนะ บางคนไปดีลกับคนที่มีตำหนิชัดเจนมากๆไหม ที่มองเห็นนะ คือเขาอาจจะมีใครแล้ว แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันเหนื่อยอ่ะ คุณที่ผ่านมาเราก็มองออกว่าคุณเป็นฝ่ายเหนื่อยด้วยเป็นฝ่ายประคับประคองชีวิตรักของคุณมาให้มันเป็นเรือรักล่มอ่ะนะคะแต่สุดท้ายสุดท้ายจนแล้วจนรอดคุณกับเขามันต้องจบพังทลายกันมาเนี่ย เขาไปแบบไม่แยแสคุณเลยมากๆเลย บางคนไป ดิวกับคนทางไกลด้วยอีกต่างหากที่เรามองเห็นนะตรงนี้นะ ตัวเขาเองนะเดี๋ยวก่อนมาดูว่าตัวเขาช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ชาวกันค่ะ วาย เธอเธอได้ Knight of Swords เขาก็ได้ Knight of Swords เหมือนกันเลยอ่ะ อืม แล้วทำไมเขารู้สึกรู้สึกว่าตัวเขาเจ็บอ่ะ ตัวเขาผิดหวังกับความรักอ่ะอาจเป็นเพราะความรักของคุณกับเขามันไม่ลงรอยไม่ลงตัวกันหรือเปล่ามันมีเรื่องมีปัญหามีประเด็นหรือเปล่าคะมีประเด็นเพราะคนอื่นเข้ามาแทรกด้วยเพราะ ต่อให้ไม่ใช่คนเข้ามาแทรกเรามองว่าเขามีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปได้นะคะอ่าแต่ตอนนี้เรามองว่าเขาอ่ะ มีความหวังว่า สักวันหนึ่งบอกให้รู้เลยว่าสักวันหนึ่ง เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะต่อให้แม้ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวประเด็น ผิดหวังซึ่งกันและกันมามีเรื่องราวประเด็นที่เขาเป็นฝ่ายหนีคุณไปที่เรามองเห็นชัดเจนมากๆว่าเขาเป็นฝ่ายหนีคุณไปนะคะตอนนี้เขาพยายามใช้ความคิดทบทวนเวลาเขาอยู่กับตัวเองอะถึงแม้ว่าเขาเวลาเขาเก็บตัว เก็บตัวอะไรก็ตามทีเถอะใช้ความคิดอยู่กับตัวเองโดยที่เขาไม่สามารถบอกให้ใครรับรู้ได้เนี่ยว่าเขาก็ยังอย่างน้อยๆเขายังมีความหวังที่จะกลับมาหาคุณคิดถึงคุณมากด้วยจริงๆอะ คิดถึงคุณอยากกลับมาหาคุณนะคะที่มองเห็นหน้าตรงนี้เลย หวังว่าสักวันหนึ่งเท่านั้นเองเขาก็แค่หวังนะคะมองเห็นเพราะว่ามันมีสถานการณ์คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของชาวกันและคนคนนั้นของคุณนะคะเนี่ยคนคนนั้นน่ะเขามีใครมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันมีประเด็นหรือไม่อาจจะเป็นฝ่ายชาวกันเองที่ว่ามีใครอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปได้นะต้องบอกแบบนี้นะคะแล้วมันเป็น ปัญหาความสัมพันธ์ที่มันต้องจบจบแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเทกัน ไปแล้วก็ไม่เหลียวแลซึ่งกันและกันด้วยไม่ ไม่หันมามองแม้แต่เงาเลยอะนะคะถ้าในบางคู่เราถึงขั้นขนาดบอกว่า เงาไม่เหยียบอืมต้องบอกแบบว่าเงาไม่เหยียบด้วยซ้ำไปนะเนี่ยแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงกันมาแล้วเรามองว่าบางคู่ทำไมจบกันมาสักพักแล้วก็ไม่รู้นะที่เห็นนะตรงนี้นะคะแต่มันเป็นแค่อารมณ์คิดถึงโหยหาเขาแค่คิดอ่ะเขาแค่มีความหวังว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยากสักนิดนึงเท่านั้นเองที่ว่ามันมีใครมีคนอื่นเป็นตัวเป็นตนอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะเดี๋ยวมาดูว่าความในใจของชาวกันค่ะอยากจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะชาวกันนะ ว่าคุณอยากจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้าง เอาอันนี้บ้างดีกว่านะคะ อืม ไม่เข้า ไม่พอ โอเคอันนี้แหละ โอเค ชาวกันเรามองว่าทำไมเขาไปจากคุณแบบ เงาไม่เหยียบแล้วคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่เลยอ่ะคุณยังมีความความรักมอบให้กับเขาอยู่เลย อืมจริงๆนะคะความรักที่คุณมีให้เขาอ่ะมันมีด้วยหัวใจของคุณจริงๆมีด้วยความไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องอะไรเลยที่เรามองเห็นนะตรงเนี้ยนะ คุณแบบให้ใจด้วยความบริสุทธิ์ใจมากๆเลยที่มีมอบให้เขาอะค่ะนะคะที่คุณอยากบอกให้เขาเลยว่าต่อให้สถานการณ์คุณกับเขามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วยังไงก็ตามต่อให้มีคนคนใหม่เข้ามาในชีวิตคุณคุณก็ไม่ได้สนใจนะคะคุณรอคอยแต่เขาอย่างเดียวอะมันเป็นช่วงที่คุณแบบพยายามปรงกับชีวิตด้วยแล้วอะว่าถ้าไม่ใช่เขา ก็ไม่เอาคนอื่นนะคะที่เรามองเห็นตรงนี้เลยอะแล้วก็ความมั่นคงในใจของคุณอะมันเต็มเปี่ยมมากๆคุณรอคอยการกลับมาของเขาทุกวี่ทุกวันเลยอะคุณ เนี่ยเรามองว่าทุกวี่ทุกวันด้วยนะ อืมไม่งั้นไม่นั่งเซ็งสังกตายอย่างนี้หรอกนะคะที่มองเห็นน่ะความรักความในใจความ อะไรทั้งหลายแหละคุณมอบให้เขาไปหมดแล้วอะนะคะไม่เหลือใจมอบให้ใครเลยอะใครเข้ามาหาคุณช่วงนี้เราก็มองว่าเข้าผิดที่ผิดเวลามากๆเลยคุณไม่เปิดใจยอมรับใครเลยนะคะคุณรอแต่เขาเรื่องราวของคุณเรารู้แล้วล่ะว่าคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันมีปัญหามีปากเสียงซึ่งกันมานะคะมันเลยต้องจบกัน นะคะปากเสียงแท้ๆอารมณ์แท้ๆนะคะ รักเขามากมายจริงๆเสียดายเวลาด้วยเสียดายความรักครั้งนี้ด้วยเสียดายตัวเขาด้วยเสียดายไปหมดเลย ไม่มองใครด้วยที่มามองเห็นนะตรงนี้นะคะของชาวกันนะ มันเป็นอารมณ์ที่ว่าทำไมมัน มันดูเศร้าสร้อยเหงาหงอยมากๆเลยเพราะมันขึ้นมาแต่ละใบมันเศร้าแบบ ไม่รู้จะบอกว่าเศร้าไงอ่ะมันเป็นความรักที่ว่าหนึ่งมันมีคนอื่นจริงๆค่ะแล้วเรามองว่าตัวคุณอ่ะรักเขาด้วยหนึ่ง รักเสน่หามากๆรักแบบไม่มีอะไรมามาปิดกั้นความรู้สึกอะรักแบบที่ว่าคุณสามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณให้เขารับรู้ได้อะนะคะเขาถึงบอกว่าคุณกับเขามันมีความรักความผูกพันแบบเสน่หานะคะต้องบอกแบบนี้นะที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะ ความมั่นคงของคุณมีให้เขาเต็มเปี่ยมเลยในใจคุณอะ คุณพยายามลืมเขาจริงๆแหละแต่คุณลืมไม่ได้คุณตัดเขาแล้วอะอืมคุณโดนเขาเทคุณโดนเขาเทพอคุณเดินเขาเทปุ๊บ คุณเริ่มมีความเครียดแค้นความโกรธแค้นหรือความอะไรของคุณแล้วแต่หรืออีโก้หรือทิฐิอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณพยายามลืมเขา ที่ผ่านมาเรามองบอกได้เลยว่าบางคู่เลิกกันมาสักพักแล้วคุณพยายามลืมเขาแต่คุณลืมไม่ได้คุณมาอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ว่ามันเสียไปแล้วมันจบสิ้นไปแล้วแล้วมันไม่สามารถกลับมาเป็นไปได้นะคะเนี่ยแหละในความในใจของคุณที่คุณอยากจะสื่อออกมานะเดี๋ยวเรามาดูว่าความในใจของเขาบ้างเป็นยังไงนะคะเอาไหนดีเอาอันนี้ก็ได้มาแต่ว่าจะไม่เอาอันนี้แล้วนะ คนคนนั้นของชาวกันค่ะ เขาคิดแค่ว่าอยากจะกลับมาหาคุณนะแล้วในใจเขาอยากเขาคิดยังไงบ้างนะคะมาดูนะว่าในใจเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาคนนั้นของคุณนะคะหนึ่งถึงสิบห้านี้นะ ตะกี้ไม่รู้มีเสียงอะไรขอโทษที เรามองว่าตอนนี้ อืมภายนอกเขาอะมันดูเหมือนคนมีความสุขเลยอะ มีความสุขมากจริงๆนะคะแต่ภายในใจเขาเรามองก็รู้ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหาของเขาระหว่างคุณกับเขากับคุณอะมันมีประเด็นเรื่อง มีคนอื่นเป็นตัวเป็นตนต้องบอกว่ามีเป็นตัวเป็นตนด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะ เรามองว่า ใจเขาอะยังมอบให้คุณแหละ ทั้งๆที่รู้ว่าคุณกับเขามันต้องจบกันมาแล้วจบแบบปุบปับฉับพลันจบแบบสิ้นด้วยจบแบบความสัมพันธ์มันล้มคลืนกันมาด้วยเพราะความที่ว่าคุณกับเขามีปากเสียงซึ่งกันและกัน นะคะเพราะประเด็นที่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไปมีคนอื่นนะคะที่มองเห็นตรงนี้แล้วตัวเขาอะถึงแม้ว่าเขาก็รู้อยู่เต็มอกว่าเขากับคุณมันจบกันมาเขาก็ยังอยาก ที่จะกลับมาหาคุณที่เรามองเห็นแบบนี้เขายังคิดถึงอารมณ์เก่าๆความรู้สึกเก่าๆที่มีความสุขร่วมกันนะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่อะจริงๆเขาเริ่มรู้ตัวเองแล้วล่ะ เอาตรงๆนะเขาเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าเขาอะ ยังไงก็ไม่ลืมคุณนะคะเขาอยากบอกคุณแบบนี้ว่าเขายังไงก็ไม่ลืมคุณแน่นอนต่อให้ความรักความสัมพันธ์ของเขามันมีปัญหากันทะเลาะกันจบกันนะคะจบแบบเอาตรงๆอ่ะ จบแบบไม่เคลียร์ปัญหามันค้างคาอยู่นี่มันจะเคลียร์ซะที่ไหนล่ะมันไม่เคลียร์ค่ะจบ จบปุ๊บทะเลาะกันจบปั๊บหนีกะจากกันมานะคะตัวเขาเองนั่นแหละอาจจะเป็นฝ่ายที่ว่า ตัดช่องน้อยแต่พอตัวก็ได้นะคะที่เรามองเห็นนะตรงนี้เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาก็คงรู้แล้วแหละ ด้วยความเป็นโลกแห่งความเป็นจริงเขาคงรับรู้ด้วยตัวเขาเองแล้วแหละว่าเขาอะ รักคุณรักมากมายด้วยอยากกลับมาหาคุณยังคิดถึงเรื่องเก่าๆของเราสองคนอยู่เลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นฝ่ายไป นะคะแต่ยังไงเสียเขาก็ได้แต่คิดจริงๆอย่างที่บอกว่าเขาก็ได้แต่คิดว่าอยากจะกลับมาหาคุณคิดถึงคุณยังมีใจมอบให้คุณนะคะแต่ก็ยังมองไม่เห็นว่าแนวโน้มจะมีการกลับมาเลยได้แต่คิดอะตัวเขาอะนะคะแต่ตัวคุณอะมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ใจความรักไม่มีมอบเหลือให้ใครแล้วอะมอบให้แต่เขาคนเดียวอะนะคะที่เรามองเห็นนะตรงนี้เลยเดี๋ยวมาดูว่าบทสรุปค่ะบทสรุปบ้างดีกว่านะว่าของชาวกันนะคะมาดูบทสรุปเอาอันนี้ก็ได้มา มาดูบทสรุปนะคะว่า ของคุณสรุปแล้วคุณกับเขาเนี่ย จะลงเอยกันยังไงนะคะในช่วงสิบห้าวันนี้นะ ของชาวกันนะคะ ว้าว คุณต้องจำยอมมากๆแล้วจริงๆมองเห็นความจำยอม คุณถอดใจอะ แม้แต่รักเขามากมายอะคุณถอดใจเพราะมันเป็นรักสามเศร้า ถอดใจเพราะว่าเขาทิ้งคุณไปโดยไม่เหลียวแลนะคะเนี่ย แต่อย่างน้อยๆความในใจของคุณเรามองว่าทำไมคุณก็ยังรักเขาเหลือเกิน รักด้วยเสน่หาด้วยแล้วตัดไม่ขาดด้วยอ่ะดูสิถอดใจแล้วแถมยังตัดไม่ขาดตัวคุณเองรู้อยู่เต็มอกนะคะว่ามันคือความรักที่มันไม่โอเคสักเท่าไหร่หนึ่งคุณก็เลยคิดว่าโอเคฉันยอมตัดใจเขาเลยฉันยอมเสียสละฉันยอมเจ็บฉันยอมเสียเลือดเสียเนื้อเพราะเขาคนเดียวนะคะที่มองเห็นณตรงนี้แล้วคุณก็ไม่ยอมเปิดใจให้ใครด้วยอย่างที่บอกชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าหัวใจคุณมอบให้เขาไปแล้วนะคะต่อให้คุณรู้ตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งอ่ะมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะแต่ต่อให้ความเป็นไปไม่ได้คุณรู้อยู่แล้วนี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่คุณก็ยังจมปลักยังลืมเขาไม่ลงเท่านั้นเองที่เรามองเห็นนะตรงนี้แล้วเราก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะมีใครสักคน คุณด้วยแหละนะคะคุณถ้าคุณรอการกลับมาของเขาเราก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหนื่อยเหนื่อยมากๆนะเพราะเรายังมองไม่เห็นอะไรเลยว่าความ ยังมองไม่เห็นความสุขในตัวคุณณตอนนี้นะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาดูฝ่ายเขาบ้างว่ามันจะใช่ไหม นะมาดูอันนี้ว่าฝ่ายเขาบ้างว่าจะใช่ไหมเพราะเรามองเห็นว่า อืมรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ยังจมปลักแล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบมันแย่มากๆในความรู้สึกนะ เขาเป็นฝ่ายเทคุณทิ้งหมดเลยอะ หางตาไม่ชำเลืองมองเลยเงาไม่เหยียบอะ อ๋อ ที่เห็นตรงนี้ เรามองว่าตัวคุณก็พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงอะเนี่ย คุณชาวกัน เรามองว่าช่วงนี้เขาก็น่าจะดูเบื่อเบื่อโลกโลกอยู่นะ เบื่อหน่ายโลกถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กับคนอื่นก็แล้วแต่นะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าตอนนี้ ทำไมเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาอะ ใช้ใช้ความเบื่อของเขาตรงนี้เป็นอาวุธในการที่แบบว่า อ่าไม่ใช่เป็นอาวุธเขาบอกว่าอ่าใช้ความความความที่เขาเบื่อหน่ายโลกตรงนี้มา มาใช้ชีวิตพลิกผันที่ว่าเริ่มเดินหน้าทำตัวเขาเรียกอะไรทำตัวลันลาทำตัวแจกรักทั่วถึงเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกเบื่อหน่ายของเขามากกว่าโอเคพูดตรงนี้แหละนะคะบางทีก่อนอันนี้อาจจะพูดผิดนิดนึงแล้วเราก็มองเพราะว่าเขาใช้ความพยายามความอดทนอดกลั้นมากที่จะไม่ให้คิดถึงคุณนะนะ มองเห็นว่าความรักที่เขามีให้คุณน่ะมันก็โอเคมันก็มีแหละเพียงแต่มันมีประเด็นเรื่องอื่นเข้ามาแทรกซึ่งมันไม่สามารถเป็นไปได้แล้วเราก็มองว่าก็ยังไม่สามารถเป็นไปได้เลยนะณปัจจุบันนี้ที่คุณกับเขาจะได้มีการมาเจอกันมาเคลียร์กันมาเปิดใจกันเรามองว่าคุณกับเขาจบกันจริงๆอะนะคะจบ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 แบบ จบแบบเราก็ดูแล้วว่าชาวกันน่าสงสารนะ ประมาณนี้นะที่เรามองเห็นนะคะณช่วงนี้ยังอยู่ในความทุกข์อะ ทุกข์กับเรื่องความรักเพราะคุณไม่ยอมเปิดใจให้ใครเลยอ่ะ คุณเอาหัวใจมอบไปให้เขาเต็มเต็มคนเต็มร้อยไปแล้วอะค่ะเราไม่สามารถเปิดใจให้ใครด้วยแต่จริงๆแล้วว่าชาวกันเวลารักใครอ่ะคุณรักและรักปักใจอ่ะนะคะคุณรักแล้วคุณลืมยากด้วยนะคะของชาวกันเนี่ย เรามองว่า <coughs> ต่อให้คุณอยู่คนละฟากฟ้ากันก็ตามทีเถอะเรามองว่าหัวใจของคุณสองคนน่ะมันสื่อถึงกันได้นะ ต่อให้แม้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงคุณกับเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือยังไงก็ตามเนี่ย ขอโทษทีค่ะ ในใจของคุณกับเขาอ่ะมันยังคงมีกันและกันนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือคุณ เขาอยากแนะนำคุณว่า อืมคุณอย่าอดทน เอาตัวเองจมกับความเจ็บปวดความทุกข์อีกต่อไปเลยขอให้คุณหลุดพ้นนะคะขอให้คุณทำใจยอมรับมัน อย่างน้อยๆหัวใจเขาในใจลึกๆเขาก็ยังมีคุณนะคะแล้วหัวใจคุณลึกๆก็ยังมีเขาต่อให้อยู่กันคนละฟากฟ้าเพียงใดหรืออยู่กันห่างไกลกันเพียงใดก็ตามทีเถอะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เขาบอกว่า โชคชะตาเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือพรหมลิขิตนะคะ ลองดูนะบางคนชาวกันแบบว่าเริ่มอยากจะหันหน้าไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมศึกษาธรรมะอะไรก็ลองดูได้นะคะเผื่อทำให้จิตใจคุณน่ะดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคะเพราะดูแล้วว่าคุณน่ะยากมากเลยที่จะลืมเขา <coughs> ขอโทษค่ะ ยากมากที่จะลืมเขานะคะตรงนี้ <coughs> แล้วก็ ด้วยความที่เขาไปจริงๆแล้วเขาไปแล้วเขาไม่กลับเลยไม่หันกลับมาด้วยก่อนหน้านี้ด้วยทำคุณไว้เจ็บปวดมาก แต่ตอนนี้กลับมาเริ่มคิดถึงคุณมา รู้ใจตัวเองว่ารักคุณนะคะแต่มันสายไปละต้องบอกใช้คำว่ามันสายไปแล้วนะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาณช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้างดีกว่าทำไมสำลักอะไรก็ไม่รู้ มาดูชาวโสดบ้างค่ะชาวโสดเอาสำหรับนี้บ้างละ คนโสดคะ เรามองว่าเร็วๆนี้นะคนโสดหรือณตอนนี้ก็ได้ที่เรามองเห็นเลยมีรักครั้งใหม่เข้ามาแน่นอนแล้วรักครั้งใหม่เนี่ยดีด้วยบอกให้รู้เลยว่าดีด้วยนะคะ ดีไหมดีมากๆต้องบอกว่าดีมากๆแต่ตัวคุณน่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเองนะคะคุณยังไม่พร้อมด้วยมั้ง เราดูแล้วสภาพจิตใจของชาวกันบางคนยังไม่พร้อมเลยค่ะที่จะมีรักครั้งใหม่แต่ยังไงเสียเรามองเห็นแล้วแหละว่ายังไงก็ต้องมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะอันนี้ มันคือประเด็นเลยที่ว่าถ้า อย่างน้อยๆตัวคุณไม่คิดจะพร้อมเปิดใจให้ใคร คุณยังมีความทุกข์อยู่คุณเบื่อหน่ายชีวิตรักอยู่คุณลองคุยกับใครเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกของคุณก็ได้ผ่อนคลายความทุกข์ของคุณผ่อนคลายความทุกข์ความในใจของคุณอันนั้นก็เป็นไปได้นะคะลองดูนะคะแล้วคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะรักครั้งใหม่เนี่ยเรามองว่าโอเคนะเขาเป็นคนโอเคแล้วก็เป็นคนทางไกลอาจจะมีฐานะดีด้วยที่เรามองเห็นนะตรงนี้นะคะเป็นคู่ทางไกลมีฐานะดีมากๆด้วยที่มองเห็น ขอให้คุณ เอาไว้พิจารณาไว้ก็ได้ถ้าอย่างน้อยๆ หัวใจคุณยังไม่พร้อมนะคะเพราะดูรู้สึกว่าคุณยังเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็เบื่อหน่ายแล้วก็เข็ดขยาดความรักที่เคยเจ็บปวดมานะคะ เดี๋ยวมันดูว่า ใช่ไหม เรามองว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณจริงๆแหละมีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ แล้วเป็นรักที่ดีด้วยรักที่สามารถต่อยอดพัฒนาไป ไปเจอความสุขเจอแสงสว่างในวันข้างหน้าได้เอาอย่างนี้ว่ะเจอแสงสว่างในวันข้างหน้าได้ให้คุณลองเปิดใจนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งถอดใจต้องบอกแบบนี้ว่าอย่าเพิ่งถอดใจและอย่าเพิ่งถอยอดีตก็คืออดีตนะคะอดีตคือเขาทำให้เราเจ็บปวดเราก็ จมปักกับมันได้แต่อย่าจมปักนานนะคะบอกแค่นี้แหละอย่าจมปักนาน คุณยังมีเขาคนนั้นอยู่ในใจของคุณเลยอ่ะคุณยังไม่ยอมเอาใครเลยอะค่ะจริงๆคุณยังแบบ ยังมั่นคงกับรักครั้งเดิมยังยึดติดกับรักเดิมๆยังรู้สึกเบื่อหน่ายความรักครั้งใหม่อืมมองว่าคุณลองเปิดใจดูสักนิดนึงเผื่อคนใหม่อาจจะดีกว่าคนเก่าก็ได้นะบอกแบบนี้เลยนะคะชาวโสดนะคะอย่างน้อยๆทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจได้แหละ นะต่อให้คุณไม่เปิดใจเต็มร้อยคุณก็ดูหน่อยนะคะเผื่อเขามาดีจริงๆนะคะอย่างน้อยๆชัดเจนแล้วว่า คุณต้องไม่จมปลักกับอะไรเดิมๆความรักคือสิ่งสวยงามเสมอนะคะต้องบอกแบบนี้นะ อย่าให้กาลเวลาขโมยเวลาชีวิตของเราไป เราเจ็บช้ำน้ำใจอะไรมามากแล้ว เอาเวลาตัวเอาเวลาไปจมกับชีวิตที่เจ็บปวดมามากแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดให้ได้ว่าอย่าให้กาลเวลาเขาขโมยเวลาชีวิตของเราต่อไปอีกนะคะเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ทุกคนนะคะต้องบอกแบบนี้นะ คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกหรือคุณจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเองปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณจริงๆนะคะ ว่าคุณยังเข็ดขยาดกับไอ อารมณ์เดิมๆอารมณ์ที่เจ็บปวดแสนสาหัสของคุณอยู่เลยอ่ะคุณยังคงแบบ เรามองว่าคุณยัง เขาเรียกว่าอะไรยังคงหวงแหนชีวิตส่วนตัวยังคงหวงแหนความรู้สึกตัวเองยังคงหวงแหนความอะไรเก่าๆของคุณอยู่ไม่ยอมเปิดใจเลยนะคะเนี่ยคุณไม่ยอมเปิดใจจริงๆเลย อาจเป็นเพราะหนึ่งเวลาคุณเจอใครสักคนหนึ่งคุณเลือกแล้วเลือกอีกคุณเลือกมาแล้วคุณเฟ้นมาแล้วว่าคนคนนั้นคือคนที่คุณต้องอยู่ด้วยคือคนที่คุณไม่เปิดไม่ยอมเปิดใจให้ใครอีกนะคะเนี่ยคุณเลือกเยอะคุณเลือกมากด้วยชาวกันคุณเลือกแล้วเลือกอีกด้วย ต้องบอกแบบนี้เลยกว่าจะเลือกใครสักคนนี่คุณต้องเลือกแบบหืม ใช่จริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่คุณไม่เลือกอ่ะนะคะแต่อย่างน้อย ข้อแนะนำของเราบอกคุณแล้วล่ะว่าเปิดใจบ้างอะไรดีๆก็อาจจะมานำสู่คุณความสุขอาจจะมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะถ้าคุณยอมเปิดใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งอย่างขึ้นกับตัวชาวกันเองนะคะเอาใจช่วยนะคะไว้เดี๋ยวมาดูคลิปความรักของธาตุดินต่อไปว่าเป็นยังไงนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ